เพิ่นเข้าไปแล้วอาทิตย์สองอาทิตย์นี่เป็นจังไดนะครับพาไปติดตามก้าวนี้ครับ
แม่น เป็นจั่งใด ค่ะ
กองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่แปดครับเปิดบ้านต้อนรับญาติทหารใหม่อย่างอบอุ่นในกิจกรรมวันพบญาติทหารใหม่พลัดหนึ่งทับหกแปดครับ พันโทณรงค์พล ลี้ไพบูลย์ครับผู้บังคับการพันทหารผู้บังคับการ ขออภัยครับผู้บังคับกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่แปดเป็นประธานในพิธีเปิดบ้านต้อนรับญาติน้องๆทหารใหม่ผลัดที่หนึ่งทับหกแปดครับหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่แปดค่ายสีหราชเดโชไชยจังหวัดขอนแก่นในกิจกรรมครับกะมีการแสดงบุคคล ท่ามือเปล่าท่าอาวุธหลังจากที่เพิ่นได้ฝึกไปแล้วนี่อาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์นี่นะครับเพื่อแสดงความสามารถและก็ทักษะในวิชาการฝึกในระยะเวลาสองสัปดาห์ครับพร้อมทั้งนำกำลังพลครอบครัวและก็น้องๆทหารใหม่นี่จัดกิจกรรมเพื่อให้ครอบครัวได้พบปะมีกิจกรรมมุทิตาจิตครับการแสดงออกถึงความรักและก็ห่วงใยบุปการีจากใจน้องๆทหารใหม่มีบริการก๋วยเตี๋ยวและก็ขนมให้กับครอบครัวน้องๆได้รับประทานในกิจกรรมเยี่ยมญาติน้ำครับ
ค่ะ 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 สำหรับกิจกรรมนี้ค่ะ จัดขึ้นเพื่อให้ทางญาติได้เข้าไปเยี่ยมพบปะกับน้องๆทหารใหม่ เป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับน้องๆในระหว่างฝึก แล้วก็ถือโอกาสให้ญาตินี่ได้สอบถามความเป็นอยู่เด้ สร้างความสำบายใจคลายความกังวลว่าซั่นเถาะ
ครับ
ซึ่งได้สร้างความพึงพอใจให้กับญาติๆได้ค่ะ รวมไปถึงทหารใหม่พร้อม เข้ามาอยู่ในค่ายทหารดีหลายอบอุ่นหลายผู้บังคับบัญชาเพิ่นก็ใจดีว่าซั่นเถาะ
อืม ครับ
มีก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงพร้อมเด้ เฮาคือบ่สั่งไปแน่เนาะเฮานี่
<laughs>
<laughs> ไปกินก๋วยเตี๋ยว
เบิ้ง เบิ้งท่าฝึกแล้วหัวก็เข้าไปสองอาทิตย์เพิ่นคือคือทหารแล้วบัดนี้
ค่ะ อุ๊ย เพิ่นไปเป็นทหารเนาะล่ะ เพิ่นอั่นผู้ลางคนเป็นทหารอาชีพเลยเด้ หลังจากที่เขาไปเป็นทหารกองประจำการแล้วนี่
ครับ อ่า
ไปสอบไปหยังต่อได้พุ่นเด้
อืมครับ
ค่ะ ยินดีนำเพิ่นเนาะ